ไปข้างนอกกันทุกคน แต่ข้างนอกอะแดดแรงมากเลย เราต้องมาทาครีมกันแดดก่อน ไหนๆก็จะทาแล้วเนาะ รีวิวให้เลยละกัน ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นครีมกันแดดนะคะ ของ Plantnery นะ แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะ เป็นน้องใหม่ของแบรนด์นะคะ ตัวนี้นะ เป็นครีมกันแดดนะคะ เป็นซิก้าตัวนี้นะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทาให้แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูเนื้อมันแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อันเนี้ยคือเนื้อของน้องนะ ดู เป็นเย็นเย็น เราทามือแล้วก็มาทาหน้าอีกก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะ ให้ความสัมผัสแรก มันซึมเร็วมากเลย แล้วก็เกลี่ยง่ายนะ เขาบอกว่ามันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วก็ซึมเร็ว ถ้าเราแบบว่ามีเมคอัพอยู่บนหน้า ทุกคนเขาบอกว่ามันสามารถทาทับไปได้เลยนะ มันซึมเร็วมากเลย แล้วก็น่าทุกคนไม่วอกอ่ะ มันเหมือนเนื้อเจลอ่ะ แต่มันเป็นเนื้อขาวๆอย่างเงี้ย แต่มันเหมือนเนื้อเจล มันซึมเร็วมากเลย แล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ยู วี เอ บวกๆนะนะคะ มี ยู วี เอ ยู วี บี นะ แล้วก็ พี เอ บวกๆนะ ตัวนี้นะ ราคาดีด้วย ราคาหลักร้อยทุกคน ราคาไม่แพง ราคาน่าใช้อ่ะ แล้วก็ดูดิ ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร เลยนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาดีนะ ราคาหลักร้อยสาม สามต้นๆอ่ะ ทุกคน สำหรับเราเราว่ามันคุ้มแล้วก็มันก็ดีอ่ะ แล้ว แล้วเขาบอกว่ามันอ่ะดูแลเรื่องสิวด้วย เพราะว่ามันเป็นซิก้านะคะ มันมีสมุนไพร แล้วก็ใครที่เป็นสิวเป็นอะไรอ่ะ เป็นครีมกันแดด เหมาะสำหรับคนที่หน้าเป็นสิวนะ ดูแลผิวแบบสิวผดสิวผื่น สำหรับผิวคนไหนที่แพ้ง่ายทุกคนก็ใช้ได้นะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย แพ้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวนี้อ่อนโยน มีซิก้า เป็นซิก้า เป็นใบบัวบก เป็นสมุนไพร อบไปเยอะๆเลย เพราะว่าหลอดนึงอ่ะ ได้เยอะมาก ทาไปเลยทุกคน ที่จริงอ่ะ ทารอบเดียวก็เอาอยู่แล้ว มันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ดูนะ มันซึมเลย ซึมเร็วมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะ มันบางมากอ่ะ มันเหมือนหน้าเบาๆมากเลยทุกคน นี่นะ ทาทาไปเลย เพราะว่าข้างนอกอ่ะ แดดแรงมาก ไม่ต้องห่วง เพราะว่าหลอดนึงอ่ะ เยอะมาก ดู ให้ดูหลอด นี่ โคตรเยอะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะเนี่ย เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวก ยู วี เอ ยู วี บี พี เอ บวกบวก ดู อันนี้ด้วยนะ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มลภาวะน่ะ ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ แพ้ง่ายนะ ที่เขาบอกไว้นะคะ ผิวแพ้ง่าย อืม โอเคนะทุกคน แล้วหลอดมันก็ใหญ่ด้วย แล้วมันก็แบบดีอ่ะ